สวัสดีค่ะย่าตานะคะ วันนี้ก็เป็นคลิปพิเศษนะ จะเป็นเรื่องของพวกสัตว์ต่างๆ ที่อยู่ในบริเวณสวนของย่านะคะ เพราะว่าวันนี้ฝนตกสามโมงกว่าๆถึงหยุดนะ แดดก็ไม่ค่อยออกอากาศครึ้มๆนะ เป็นโอกาสดีที่พวกสัตว์เลี้ยงพวกนี้จะต้องออกมาหากิน ย่าก็เลยจะถ่ายเอามาให้ชมกันนะคะ สำหรับตัวนี้นะคะเป็นหอยทากนะคะ หอยทากที่เป็นหอยสังที่พบกันทั่วๆไปตัวลายๆนะ ที่ลูกใหญ่ๆนะ แต่ตัวนี้เป็นตัวเล็กของมันนะคะ ตัวใหญ่ไม่ค่อยเจอ ปีนี้ตัวใหญ่ไม่ค่อยมีนะคะ จะมีตัวเล็กเยอะนะเนี่ยดูว่าเขาออกมานะ พอได้น้ำฝนดินชื้นนะ ก็เริ่มจะออกมาหากินนะ ดูซิว่าเขาจะไปไหนนะคะ อันนี้ ย่าเองก็อยากรู้เหมือนกันนะ แต่ถ้าเราไปแตะนี่เขาก็จะหุบเข้าไปนะคะนี่ พอสักระยะหนึ่งก็จะเลื้อยออกมา อ้าวนี่มีสองตัวเลยนะคะ อันนี้ขนาดเดียวกันคงจะเป็นรุ่นเดียวกันนะคะ นี่ นี่อีกตัวนี้กำลังจะเดินมาเลยนะคะ เขาไม่มีเท้านะคะ จะอาศัยน้ำเมือกนะคะ ทำน้ำเมือกเป็นทางปูไป แล้วก็จะค่อยเลื้อยไปกับน้ำเมือกนะ ซึ่งในน้ำเมือกของเขานี้จะสามารถที่จะปิดคมมีดได้นะคะ เขาสามารถที่จะเลื้อยข้ามคมมีดได้โดยไม่ต้องมีบาดแผลอะไรเลยนะ ฉะนั้นในบริเวณที่เป็นปูนหรือว่าที่เป็นไม้ แห้งๆ เขาก็จะสามารถไปได้เหมือนกัน โดยการที่จะขับเอาน้ำเมือกของเขาเนี่ยเอามาปูไปข้างหน้านะคะนะ อันนี้นะคะ ดูว่าเขาเคลื่อนไหวไปยังไง เขาก็จะมีหนวดนะคะ จะเหมือนเขาคล้ายๆเขาสองอันนะเนี่ย แล้วก็จะมีหนวดข้างล่างอีกสองอันนะ ตัวนี้จะกินพืชทุกชนิดนะคะ โดยเฉพาะต้นผักหวานต้นผักกาดนะคะ อันนี้ก็คือปลวกนะคะ หลังจากได้ฝนตลอดทั้งคืนแล้วดินชื้นนะ ก็จะมากินใบไม้กิ่งไม้ที่ถมๆกันไว้นะคะเนี่ย ปลวกพวกนี้ก็จะไม่มีรังนะคะ จะเป็นรังอยู่ใต้ดินคือไม่ทำเป็นโพนนะคะเนี่ย มีเยอะมากนะคะ บริเวณไหนที่กองไม้ไว้เขาก็จะมากินหมดเลยนะ เป็นตัวเล็กๆนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นกิ้งกือแดง โตสุดก็จะเท่านี้นะคะ อันนี้จะกินพวกซากพืชที่เปื่อยแล้ว แล้วชอบไปอยู่โคนผักหวานนะคะ ส่วนตัวนี้นะจะเป็นหอยทากสเนล เป็นสเนลนะคะ เป็นหอยทาก ขนาดเล็กโตสุดก็เท่านี้นะคะ นี่เห็นไหมคะว่าเขาเคลื่อนไหวไปนะ พอดีย่าก็เลยมาดูภาพนะ จับภาพดู เลยสังเกตเห็นว่าตรงข้างๆกระดองของเขานะเห็นไหมคะนี่เห็นไหมเปลือกของเขาเนี่ยนี่จะมีเมือกนะจะเป็นเคลื่อนไปเคลื่อนมาอยู่นี่ เหมือนเหมือนกับว่าเป็นตัว control ให้เขาไปเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเลี้ยวไปทางไหนก็ได้นะเนี่ยเขาจะไม่อยู่นิ่งนะสังเกตไหมคะย่าก็เพิ่งสังเกตเห็นเหมือนกันค่ะนี่นะคะนี่ สำหรับไอ้หอยทากเจ้าสเนลพันธุ์นี้นะคะนี่ กินหนักกว่าพันธุ์แรกที่ย่าเอาให้ดูนะคะเพราะว่ากินเยอะกินตลอดทั้งวันเลยนะกินแล้วก็ขี้ออกมาเลยนะ ต้นไม้ทุกต้นนี่แม้แต่ต้นมะละกอก็สามารถขึ้นไปกินอยู่ข้างบนแล้วก็เก็บตัวอยู่บนยอดมะละกอนั้นได้เลยนะคะอันนี้นี่เห็นไหมคะย่าจับเขาพลิกไปแล้วก็ กลับหมุนกลับมาเหมือนเดิมนะไม่มีสะทกสะท้านไม่มีหุบนะคะธรรมดาเราไปแตะนี่มันก็จะเก็บตัวมันเข้าไปไม่ไม่ออกมานะคะแต่นี่พอเราจับมันปั๊บ มันก็ยังพยายามที่จะเคลื่อนต่อไปอยู่นะคะแต่พอเราวางลงปุ๊บมันก็จะเคลื่อนไปเลยไอ้ตัวนี้ถ้าภาษาบ้านเราก็คงจะบอกว่าหน้าด้านมากนะคะนี่ นี่ ย่าเอามาใส่ตรงขอบยางรถส่วนตัวนี้นะคะเป็นกิ้งกือลายตัวนี้ถ้าโดนนะคะเราจะคันนะคะนี่ถ้าโดนจะคันเลยนะ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นกิ้งกือนะคะอันนี้เป็นกิ้งกือตัวใหญ่แต่ตอนนี้ลูกมันนะคะก็สักประมาณเล็กกว่านิ้วก้อยนิดนึงนะคะนี่ตัวนี้นี่นะ เล็กกว่านิ้วก้อยนะ กำลังเคลื่อนที่ไปหาอะไรกินนะ ส่วนตัวนี้นะคะจะเป็นแมงลิ้นหมานะคะเห็นไหมคะที่อยู่ตะแคงเป็นสีดำแล้วก็ขอบขาวๆนะข้างๆกอไม้เขียวๆตรงนี้ก็คือหลังดำๆนี่เป็นแมงลิ้นหมานะอันนี้ มีทุกชนิดเลยนะคะที่สวนหญ้านี่มีทั้งที่เป็นศัตรูพืชและไม่ศัตรูพืชนะตอนนี้หญ้าเขี่ยให้มันหงายท้องขึ้นมาให้ดูมันจะไม่เคลื่อนที่ไปไหนเลยนะคะ ส่วนตัวนี้นี่ จะเป็นแมลงอีกชนิดหนึ่งนะคะที่พบมากอยู่ที่สวนนะคะก็จะเห็นเดินไปเรื่อยๆไม่ค่อยกินพืชนะไม่ไม่ คิดว่าไม่เป็นศัตรูของพืชนะคงจะเป็นหากินแมลงที่เล็กกว่านะอันนี้สังเกตตรงปีกมันจะมีจุดดำอยู่สองข้างแล้วก็ด้านล่างอีกจุดหนึ่งนะคะแสดงว่าตัวนี้ยังไม่เต็มวัยนะยังไม่แก่เต็มวัยส่วนตัวนี้นะคะจุดดำชัดขึ้นนะคะแล้วก็จุดดำตรงข้างข้างข้างล่างนี่ก็จะขยายขึ้นมาคู่กับจุดดำข้างบนนะก็แสดงว่าโตเต็มวัยนะตอนนี้มันก็ ไม่อยู่นิ่งนะคะสำหรับแมลงตัวนี้จะเดินไปเรื่อยๆนะ แต่ไปที่ไหนก็จะไปเจอนะเจอมันเดินอยู่ตลอดเวลานะ ส่วนกิ้งกือนะคะก็จะมีตั้งแต่ขนาดใหญ่ไปจนถึงกิ้งกือเล็กนะคะเนี่ยส่วนตัวใหญ่นี้นี่ รู้สึกว่ามันจะกินพืชด้วยนะคะนี่ส่วนไอ้ตัวเล็กๆสีแดงๆนั้นจะไม่กินนะจะไม่กินจะ จะกิน พวกที่เน่าเปื่อยนะกินหญ้าที่เปื่อยแล้วหรือฟางข้าวที่เปื่อยแล้วนะคะเนี่ยตัวนี้เป็นขนาดกลางเมื่อกี้นี่ขนาดใหญ่นะคะตัวนี้เป็นขนาดกลางเป็นกิ้งกือขนาดกลางเนี่ย อันนี้ก็คิดว่ากินกินพืชนะคะเนี่ย ส่วนเจ้าหอยทากตัวนี้นี่นะคะก็จะมีเยอะมากนะคะ สรุปว่าสวนหญ้านี่ปลูกพืชเข้าไปนี่ถ้าไม่ดูแลดีๆก็จะมีศัตรูจำพวกนี้แหละนะคะที่เข้ามากินเยอะมากนะคะมีทั้งที่เป็นศัตรูและไม่เป็นศัตรูนะคะย่าก็เลยเอามาให้ดูกันนะเพราะว่าที่สวนหญ้ามีเยอะนะคะ